คะอาจจะสงสัยว่ายาสมุนไพรเนี่ยมีตัวไหนที่สามารถช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อได้บ้าง วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงยาสหัสธาราค่ะอ่ะ เรามีตัวอย่างมาให้ดู อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างของยาสหัสธาราที่เป็นชนิดแคปซูลนะคะ ยาตัวนี้นะคะเป็นตำรับยาที่มีรสร้อนนะคะ เป็นฤทธิ์ร้อน ซึ่งสมุนไพรเนี่ยก็จะเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนที่เป็นส่วนประกอบนะคะ เช่น ดีปลี เจตมูลเพลิงแดง หรือว่าหัสคุณนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีสมุนไพรที่เป็นรส ร้อนแล้วก็สุขุมด้วยนะคะ เช่นโกฐต่างๆนะคะ เทียน ซึ่งจะช่วยในการระบายขับลมไล่ลมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ซึ่งอาการปวดตึงกล้ามเนื้อทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราจะเรียกว่าอาการที่มีลมคั่งอยู่ตามกล้ามเนื้อนะคะ ยาตำรับนี้เนี่ยจะสามารถช่วยได้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ควรระวังสำหรับการรับประทานยาตำรับนี้เลยนะคะ ก็คือคนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงค่ะ เพราะว่าจะยาตำรับนี้เป็นยาที่มีฤทธิ์ร้อนนะคะ ดังนั้นอาจจะไปมีผลการเพิ่มความดันได้ หรือว่าคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหาร หรือว่าโรคกรดไหลย้อนนะคะ ก็ต้องระวังไว้เช่นกันนะคะ นอกจากนี้คนที่เป็นโรคตับหรือว่าโรคไตนะคะ อาจจะเกิดสะสม อาจจะเกิดพิษของการบูรสะสมได้ก็ควรจะต้องระวังไว้นะคะ แต่ว่าท่านไหนเนี่ยที่สนใจก็สามารถรับประทานได้นะคะ โดยสามารถมาปรึกษากับแพทย์แผนไทยได้โดยตรงเลยค่ะ